กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคม ไม่ได้มีเจตนาเรื่องตัวบุคคล ไม่เคยพูดเลยว่าเรา เป็นห่วงว่ากิตติรัตน์จะเข้ามาเป็นประธาน แต่เราเป็นห่วงว่า ใครก็ตามที่มีความสนิทแนบแน่นกับทางการเมืองหรือกลุ่มการเมืองใดก็ตาม ไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยด้วย ที่จะส่งคนเข้ามาเพื่อที่จะมาครอบงำหรือครอบครอง ธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นธนาคารกลางของประเทศ อันนั้นคือหลักการ ผมคิดว่าเป็น ความโชคดีก็ได้ ที่มีกลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมออกมารณรงค์เพื่อให้คนได้ตระหนัก ว่าแบงก์ชาติจะต้องเป็นอิสระเพราะอะไร แล้วก็เป็นความโชคดีที่ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยสี่คน มาร่วมลงชื่อด้วย เลยทำให้ ข้อเรียกร้องหรือข้อสังเกตมีน้ำหนักสูงมาก และหลังจากนั้นก็จะมีกลุ่มอื่นกองทัพธรรมคปท.แล้วก็มีกลุ่มอื่นๆรวมทั้งสื่อมวลชนก็สนใจในประเด็นนี้ เป็นความดีงามที่ภาคประชาชนทั้งหลาย ได้แสดงจุดยืนและแสดงออกถึงความห่วงใย ที่มีต่อธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะถูกครอบงำ